ว้าย เจ้าพ่อวายร้าย เจ้าพ่อวายร้ายงั้นหรือ หมายความว่าไง ตืดตืดโฮสเมื่อครู่ท่านได้จมน้ำเกือบจะตายอยู่แล้ว ระบบก็เลยจำเป็นต้องเปิดรางวัลลึกลับ ดังนั้นแล้ว อย่าบอกนะว่ารางวัลลึกลับที่นายหมายถึงนั้นให้ตีลิงหยวนช่วยชีวิตฉันน่ะ จริงจิงเหยาขอบพระทัยท่านลงเพคะ ที่วันนี้ช่วยชีวิตจิงเหยาเอาไว้ น่ากลัวเกินไปแล้ว แต่ถึงแม้ว่าเขาจะน่ากลัว แต่ว่าใบหน้าของเขานี้ช่างดีต่อสายตาจริงๆ ฮึฮึตีลิงหยวนนี่ช่าง perfect ไม่มีอะไรเทียบ ว้ายสุโมมูสุโมมูทำไมเธอเขียนออกมาได้ยังไงนะเนี่ย เอ๋ ชายคนนี้กินยาผิดหรือเปล่าเนี่ย ท่านลงนี่คน เอ้ย หายใจไม่ออก ท่านลง ระบบไกแพดทำไมตีลิงหยวนเขาถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เกิดอะไรขึ้น ปกติแล้วเขาไม่สัมผัสกับผู้อื่นไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้ถึงได้ <coughs> อันที่จริงแล้ว เนื้อหาของรางวัลลึกลับนั้นมันก็คือ มันก็ทำให้คนกับตีลิงหยวนมีความสัมพันธ์กันอย่างเช่นความรัก ด้วยอารมณ์แนวนี้ ตีลิงหยวนเขาเห็นคนแล้วเขาจะตกหลุมรักคนเป็นครั้งแรก แล้วเขาก็มีความรู้สึกอยากจูบ แล้วอยากสัมผัส แล้วเขาก็อยากนอน แล้วเขาก็อยาก เฮ้ย ปัดปัดปัดถึงแม้ว่าใบหน้าของตีลิงหยวนตรงสเปคของฉัน แต่ว่าทำแบบนี้ไม่คิดว่าฉันจะตายเร็วขึ้นหรอกเหรอ โฮสตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้ว ยอมรับมันเถอะนะ เหยาเหยาข้าช่วยชีวิตเจ้า แค่ขอบคุณคำเดียว มันเหมาะสมแล้วงั้นหรือเหยาเหยาเหรอ นี่เขาเรียกชื่อฉันแบบนี้ทำเหมือนพวกเราสนิทกันงั้นแหละ ฮะ เช่นนั้นท่านลุงต้องการอะไรเพคะ หากท่านลุงต้องการอะไรบอกจิงเหยาได้เลย จิงเหยาจะทำให้เต็มที่ เฮ้ย คนคนนี้อันตรายเกินไปแล้ว งั้นหรือ เช่นนั้นตอบแทนโดยร่างกายของเจ้าดีหรือไม่ โอ้โห พระเจ้านี่มันเชยเกินไปไหม เออ ตกใจ ถอยอย่างรวดเร็ว ส่วนเจ้าส่งองค์หญิงกลับ ขอรับ ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ป่วยเป็นโรคร้อนเย็นหรอกนะ ทำเหมือนฉันเอาเปรียบเขางั้นแหละ ทำไมเขาถึงหลุดจากการควบคุมแล้วล่ะ เมื่อครู่ข้าพบนางครั้งแรก ข้ายังรู้สึกเบื่อนางอยู่เลย ทำไมตอนนี้ถึงมีความรู้สึกแปลกๆ นี่ข้าเป็นอะไรไปกันแน่ คุณหนู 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 คนฟื้นแล้ว นี่เธอเรียกฉันว่าคุณหนูเหรอ เมื่อครู่ไม่ใช่ว่าฉันยังอ่านนิยายนายพลสุดหล่อตกหลุมรักฉันหรอกเหรอ ทำไมตอนนี้ถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ คุณหนู ท่านพูดอะไรไร้สาระนะคะ อย่าทำให้ข้าตกใจสิคะ แม่นางเย่เป็นยังไงบ้าง โฮสต์ขอถามว่าจะยอมเป็นนางเอกเย่ซินเฉิงพิชิตใจพระเอกยูชินชูหรือไม่ ยอมรับ ปฏิเสธ เดี๋ยวนะ นี่ฉันทะลุมิติมาในหนังสือเหรอเนี่ย เย่อูเม่ยผู้อ่านนิยายจอมนายพลสุดหล่อตกหลุมรักฉัน ถามโฮสต์จะยอมเป็นนางเอกเย่ซินเฉิงพิชิตใจพระเอกยูชินชูหรือไม่ ยอมรับ ปฏิเสธ นับถอยหลัง 5 วิ หากฉันจำไม่ผิด นางเอกกลายเป็นฮองเฮาอยู่เหนือกว่าคนนับหมื่น ของดีๆแบบนี้หากไม่ยอมรับก็โง่แล้ว ยอมรับตึ๊ด โฮสต์ได้ยอมรับภารกิจสำเร็จ ระบบบัวขาวแจ้งเตือน งานปัจจุบัน เพิ่มความชอบของยูชิงฉูมีต่อคนให้ได้ 30% ขอบคุณแม่ทัพหยูมากที่ช่วยชีวิตคุณหนูเอาไว้ เจ้าลุกขึ้นเถอะ ตอนนี้มีความรู้สึกชื่นชอบ 5% ดูท่าแล้ว ชายคนนี้น่าจะเป็นพระเอกอยู่ซิงชูสินะ ฮะ ฮึ ฉัน เยอู้เหมย เป็นอันดับหนึ่งของเยซิตี้ อย่าพูดถึงเลย 30% 100% ก็ทำเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแหละ องค์หญิงสวมเร็วเข้าพะยะค่ะ เดี๋ยวหนาวแล้วจะไม่สบายเอา เดี๋ยวข้าน้อยจะเรียกหมอหลวงให้มาดูท่านนะพะยะค่ะ โอองค์หญิง องค์หญิง ทั้งหมดนี่พิงหรานทำเพื่อองค์หญิงเพคะ แต่ว่าไม่ทันระวังก็เลย ฮะ ทำเพื่อข้างั้นหรือ เพคะ องค์หญิง พิงหราน นึกถึงองค์หญิงเสมอเพคะ ทั้งหมดก็คือนาง นางยุยวนแม่ทัพอยู่ ทำให้องค์หญิงดื่มชาไม่ได้กินข้าวไม่ลง พิงหรานเห็นดังนั้น ทนไม่ได้ ก็เลยสั่งสอนนางแทนองค์หญิง เพคะ จบแล้วจบแล้ว องค์หญิงโกรธอีกแล้ว ดูท่าแล้ววันนี้แม่นางเย่ต้องตายแน่ๆเลย คุณหนูเย่ เจ้าคิดว่าอย่างไร ข้า พี่หยู ข้ากลัว บนโลกนี้มีผู้ชายที่ไหนบ้างที่จะทนความอ่อนโยนและน่าสงสารแบบนี้ได้ พูดไร้สาระ ข้ากับแม่นางเย่พวกเราสองคนบริสุทธิ์ใจ ไม่มีการยั่วยวน ไม่มีการตกหลุมพรางอะไรทั้งนั้น ถ้าเช่นนั้น หลีผิงหราน เจ้าผลักข้าตกน้ำ ดังนั้นต้องดำเนินคดีส่งไปที่วัดต้าหลี่ เสี่ยวสวนจือกลับพะยะค่ะ ครั้งที่แล้วทำเฉยใส่ข้า ครั้งนี้ก็ทำเมินใส่ข้า หรือว่าจะเปลี่ยนกลยุทธ์ปล่อยเพื่อจับงั้นเหรอ ช่างน่ารังเกียจเสียจริง หยุดนะ ข้าขอบอกเจ้าไว้เลย ว่าอย่าพยายามยั่วยวนข้า ข้าไม่มีวันสนใจเจ้า ถึงแม้ว่าเจ้าจะเปลือยกายต่อหน้าข้า ข้าก็ไม่มีวันสนใจเจ้า เอ๋ ชายคนนี้ป่วยหรือเปล่า ควรจะไปกินยาแล้วรักษาบ้างนะ เอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ย คิดว่าฉันยั่วยวนเขาลอยเพื่อจับน่ะแม่นางแย่ พวกเราไปกันเถอะ ในราชวงศ์แห่งนี้ ดูท่าแล้ว มีแต่แม่ทัพอยู่สินะ ที่ไม่เกรงกลัวองค์หญิงเลยสักนิด เพราะว่าองค์หญิงมีความรักต่อเขาลึกซึ้ง เลยไม่ตำหนิเขาสินะ แม่ทัพอยู่ดูท่าแล้ว เจ้าคงจะลืมอะไรบางอย่างสินะ ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรน่ะ